มาสวัสดีวันนี้มาอยู่กันอีกแล้วกับพ่อหนุ่มอาบูดาบีนะ วันนี้มาอยู่ค่ายใหม่เกมอะไรวะ Wild Bounty Showdown นะ ไอ้มันมาใหม่ของค่าย pg เลยอยากลองดูว่าว่าจะเป็นยังไง เลยเอาเงินเข้าไปหมื่นหนึ่ง ว่าจะมาลองว่าจะอุ๊ย แตกไหม ว่ามันจะแตกไหม ถ้าแตกนี่ก็บอกเลยว่าแยกย้าย ถ้าแตกนี่บอกเลยว่าแยกย้ายเลยมาเล่นยังไงไปดูก่อน ลองลองลองหมุนตาแรกก่อนว่าจะเป็นยังไง หมุนไปเรื่อยๆเลย ยังไม่รู้กติกานะ หมุนดูเชิงก่อน หมุนดูเชิงว่าจะเป็นยังไง มันจะแตกยังไงเนี่ย <laughs> มันจะแตกยังไง ก็ยังลุ้นอยู่ ลุ้นไปเรื่อยๆเลยว่าจะแตกยังไง โอ้ยอ่ะ ก็ยังไม่แตกอยู่ดี แต่เล่น ตั้งแต่หลายวันที่ผ่านมาแม่งเล่นเกมไหนก็ เจ๊งนะ เจ๊งในช่วงนี้เจ๊ง แต่ไม่รู้ว่าเกมนี้มันจะได้ไม่ได้ ต้องลองดูวะ ต้องลองดูหรอวะ อ่า ลองดูไปเรื่อยๆ ไปที่ bet ที่ bet ละร้อยพอ เราแบบกินน้อยๆกินนานๆ กินไป bet ละร้อย bet ละร้อย ถ้าเพิ่ม bet นี่แม่งจะน่าจะหนาวไง เข็ดแล้วเข็ดแล้วนี่เคมาเฮียเคมา เคมาได้สิบบาทนะ ถ้าเคมา อืมต้องดูกันไปเรื่อยๆ ก็ยังไม่ชินไง ไม่ชิน เพิ่งมาใหม่ก็ยังไม่ชินเท่าไหร่ ก็ต้องลุ้นกันไป กดกันไป ไป เข้า free spin เนี่ย เป็นอย่างนี้เนี่ย เข้าฟรีเนี่ย เฮียเลยป้ายวะ มันต้องกี่ตัว มันต้องกี่ตัว ต้องสามตัวปะต้องสามตัวปะอือหือเนี่ยเคมา ลุ้นอีกหนึ่งโอ้ย ต้องลุ้นให้มันตก โอ้ลุ้นทองคำโอ้ใช่ลุ้นทองคำ ลุ้นทองคำอีกโอ้เข้า free spin ว่ะ เข้า free spin สิบสิบครั้งว่ะ ไปไปยาวๆมันจะคูณไปเรื่อยๆเน้นเริ่มที่คูณแปดนะ เริ่มที่คูณแปด คูณแปดแล้วไปต่อสิบหกยาวๆเลย คูณแปดแล้วไปต่อสิบหกยาวๆเยียเคมาโอ้โหสี่ร้อยแปดสิบแปดสิบบาทเป็นเท่าไหร่พันสองแปดสิบ มาไอ้เฮียสามหมื่นสามหมื่นหกไอ้สัตว์ห้าหมื่นเฮียกูเพิ่งแตกไอ้สัตว์เอ้ยกูเล่นมาตั้งหลายเกมเพิ่งแตกเกมนี้โอ้โหไอ้เฮียเอ้ยมามาไอ้สัตว์โอ้โหไอ้เฮียแตกห้าหมื่นไอ้เฮียห้าหมื่นห้าหมื่นสอง ห้าหมื่นสองไอ้สัตว์ โอ้ไอ้เฮีย ไอ้เฮีย โอ้ไอสัตว์ กำไรเนาะเนาะกำไรเนาะเนาะกูบอกเลยว่ากำไรเนาะเนาะ free spin เหลือหกครั้งกูบอกเลยกูบอกเลยกูบอกเลยว่าลุ้นกันยาวๆ ไม่ต้องอะไรแล้วกูว่างานนี้มีแสนนะมีแต่แสนนะ กำไรห้าหมื่น กำไรห้าหมื่นนะ โอ้โหเหี้ยแม่งโอ้ยเข้าเข้าอีกรอบแม่งเข้า ทองคำไม่เข้า เหลือครั้งเดียว ก็ถือว่าโอ้โหลุ้นมัน เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยตกใจ ตกใจสัตว์เอ้ย เหี้ยมาโอ้ โอ้มา มา เฮ้ย ได้กำไรแล้วอ่ะ แต่อย่างนี้แม่ง ก็พอใจแล้วนะแต่อย่างนี้พอใจแล้วเราไปอีก ไปอีกลองลอง โอ้โหเหี้ยคิว ก็ถือเหี้ยสวยว่ะ ไอ้เหี้ย ถือว่าสวยมากเลยสวยสวยสวยงามเลยเกมนี้บอกเลยว่าสวย ไอ้เหี้ยเพิ่งเล่นเพิ่งเล่นครั้งแรกนะเนี่ยมันมาใหม่ไง โอ้ ไอ้เหี้ยดีใจไม่หายเลย ดีใจไม่หายเลย คืนทุนบอกเลยว่าคืนทุนหลังจากที่เสียมาหลายวันคืนทุนโอ้โห ถือว่าคืนทุนคืนทุน คืนทุนทุนกันอยู่ นึกว่าจะเจ็บหนักแล้วตอนนี้ โอ้โห ลาลาลาเลยร้องเพลงเลยกู ร้องเพลงเลย เฮียสบายใจแล้วดอกนี้สบายใจแล้วดอกนี้ ไปกันยาวๆเลยบอกเลยว่ากดไปเล่นๆเลย ให้ให้มันไป เพื่อความตื่นเต้นมา ไหนๆกูก็มีกำไรแล้ววะไหนๆก็มีกำไรแล้วขอเบ็ดละห้าร้อยกัน เบ็ดละห้าร้อยกัน เบ็ดละห้าร้อยละกัน โอ้โหเบ็ดละห้าร้อยเบ็ดละห้าร้อยจะเข้าไหมเฮียเข้าเหล้าอ่ะเข้าเหล้าสองห้าสิบอือยังติดคูณอยู่มันจะไล่คูณไปเรื่อยสูงสุดมันคูณเท่าไหร่วะก็อยากคูณให้มันแบบคูณแบบตันๆไงคูณคูณแบบคูณที่ คูณสูงๆอ่ะ คูณสูงๆไปเลย เฮ้ยถ้าเหลือห้าหมื่นนี่กูเลิกเลยเนี่ย เพราะได้กำไรแล้วเนี่ย ถ้าเล่นต่อไปมันจะลดแม่ง เดี๋ยว กำขี้เดียวกับกำตดไง เออ เออไป ไปหน่อยไปหน่อยไปหน่อย ไปกันยาวๆเลย เฮียอย่าว่าเงียบนะเบ็ดละห้าร้อยอย่าว่าเงียบนะ เบ็ดละห้าร้อยอย่าว่าเงียบนะ เบ็ดละห้าร้อยอย่าว่าเงียบโอ้ยได้แค่คูณสองเองเหรอ โอ้ยเคเต็มตารางมาสี่ร้อยสี่ร้อยตรงนี้อยากคูณสองพันห้า มาอีกไหมมาอีกไหมมาสองพันสองมาอีกไหมมาอีกคูณแปดอีเหี้ยคูณหกพันแปดอีเหี้ยสามพันหมื่นโอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ย เหี้ยแสนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ไอ้ห้าโอ้ยห้าหมื่นเก้า วู้ วู้ แตก ไอ้สัตว์ กำไรเก้าหมื่น เหี้ย กำไรเก้าหมื่น เหี้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ดิกำไรแสนหนึ่งดิแสนสองดิแสนสองพันน่ะ เฮ้ย กำไรแสนสองพันว่ะ ไป ถอนถอนเลิกแล้วเลิกแล้วเลิกแล้ว